เฮ้ยมุมนี้แกหล่อว่ะ
สู่ผลงานทางด้านนาฏยศิลป์ชุด ฮุ้ง
ครับสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานของพวกเราในการแสดงชุด
โอ้โห หลังตรงมาก
ฮุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวฉันลองเปลี่ยนสีไฟสิ ไม่รอด โอ้ยละมุนเปิดมาละมุนมาก โอ้โอ้ยภาพสวยเฮ้ยเจ้านี่มันเด็กกาฬสินธุ์นี่ สีสัน colorful มากแม่ เออภาพสวย ละมุน โอ้นี่ถ่ายที่ location เดียวกันกับ อืมฮังคีแปงฮูบบ่ ใช่ไหมแล้วผู้ชายเขาใส่อะไรตรงหูวะดูมีโอ้ยโอ้ยฉันชอบการเล่นผ้า รุ้ง แม้แต่สีสัน รู้สึกจะมีการเกลี่ยสีเล็กน้อยนะให้มันดูแบบ soft ลงเนาะเพราะเหมือนดูในรูปถ่ายสีมันจัดมากเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ใครสักห้าแถวอะ เฮ้ย ยังไง แดนเซอร์ชายที่สักห้าแถวอยู่ข้างหลังยังไง กางเกงที่ปีสี่ใส่ต่อตั้งแต่ปีหนึ่งเข้าไปแรกแรกอ๋อเหรอคะ <laughs> เออโอ้ตอนแล้วเห็นผู้สร้างงานชุดอื่นแล้วก็เด็กเอกไทยและรวมถึงเด็กจากวิทยาลัยอื่นมาร่วมแสดงด้วยนี่แหละคือความเก๋ไก๋ของอีสานล่ะ อุ้ยชอบการที่เป็นเหมือนหมุนวนเป็นเหมือนกาแล็กซี่เข้ามาแบบเมื่อกี้ ฉันชอบอ่าคอปเตอร์หล่อมากลูก อ๋อใส่ต่างหูเหรอเออเก๋ว่ะ ไอ้เจ้าคอปเตอร์ก็เล่นไอ้เจ้าปอโต้ก็เล่น ไอ้เจ้าเต้ยก็เล่น ความหวานให้เปิดมา แล้วไอ้ตัวผ้านี้เขาสามารถเล่นฉลาดนะที่เอาผ้ามาใส่ตรงแขนตรงเนี้ยสามารถเอาไปพาดบ่าพาดไหล่พาดอะไรแล้วแบบได้หลาย position ได้หลาย ตำแหน่งนะคะ อ๋อเขาเป็นคู่คู่สีเนาะ เออโชว์นี้อ่ะอันนี้คือฉันรู้สึกว่าโชว์แต่ละชุดมันให้อารมณ์ต่างกันอันนี้ดูแบบเบา light สบาย ดูแล้วแบบ เบาอ่ะมันเบาอ่ะโอ๊ยมันเบาบอกไม่ถูกอ่ะ ธีรวัฒน์เจียงคำวีนหนึ่งวีนทำไมจ๊ะอย่าวีนให้มันเยอะนะ ธีรวัฒน์เจียงคำฉันงงก่อน ทำไมสีของผ้าที่มันเป็นสายรุ้งมันดู soft ลงเออมันดูเบาลงสบายตาขึ้นกว่าภาพถ่ายที่แบบโคตรจัดอะตอนแรกยังงงสงสัยว่าถ่ายออกมามันจะสีเป็นยังไงแต่อันนี้ดูโอ้เวลาสะบัดผ้านี่มีความแบบมิสแกรนด์ เบาๆ เออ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  เลือกชีฟองที่แบบค่อนข้างพริ้วโอ้เออเออเออ position นี้ดี อ้าวผู้สร้างสรรค์งานเล่นเองด้วยหนึ่ง เออเทคนิคการแบบ อ้าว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 สีน้ำเงินว่ะ <laughs> เฮ้ยมีการไล่สีเหรอวะอ๋อมีการไล่เลเวลสีไปแบบชายหญิงเขาก็ไม่ได้สีเดียวกันเป๊ะนะเออเลิศ ฉันยอมใจในการไล่สีผ้าน่ะตอนแรกคิดว่าชายหญิงสีเดียวกันน่ะ เล่นเยอะๆนี่เอาไปเปิดโอลิมปิก เอาไปเปิดเอเชียนเกมเอาไปเปิดกีฬาประจำจังหวัดได้เลยนะ ไม่มีการสะบัดพงสะบัดผ้าน่ะ ที่มาของคำว่ากระเทยอย่าปล่อยกระเทยอยู่กับผ้า โอ้ยโยนผ้าแล้วล่ะ อ๋อตัดมามุมนี้ แต่ตอนนี้กำลังรู้สึกว่า โชว์กำลังไปโฟกัสอยู่กับผ้าเนาะว่ามา ว่ามา เดี๋ยวจะหาว่าอวยอย่างเดียวอันนี้แอบคอมเมนต์นิดนึงเหมือนกับโชว์ไปโฟกัสอยู่กับ movement ของผ้าเป็นหลักนะ อันนี้ขอพูดอีกอีกคำหนึ่งนะเมื่อกี้พูดสองโชว์ละ โชว์หนึ่งก็คือที่เป็นจระเข้ อันนี้ชื่นพูดด้วยความชื่นชมนะครับไม่ได้ดูแคลนหรือว่าจะไปลดทอนอันนี้ทำน้อยได้มากบอกเลย ทำน้อยได้มากไม่ได้หมายความว่าคิดน้อยโอ้ซีนนี้ดีชอบชอบอุ้ยถ้าเล่นเป็นร้อยร้อยคนนะซีนเมื่อกี้นะกีฬาเลยอะงานกีฬาได้อะ เออเด็กๆก็ก็แบบฟ้อนกันแบบ อ๋ออ๋อชอบ ซีนเมื่อกี้ หยุมผ้าแล้วก็แบบออกไปที่ใกล้ทิศมันฉันให้ อ่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคำว่าทำน้อยได้มากขอใช้คำว่าเป็นคำชื่นชมในเชิงชื่นชมไม่ได้ดูแคลนว่าอุ๊ยคิดน้อยทำน้อยไม่ใช่นะ อ๋อ โอ้แต่แล้วเยบีมาเล่นชุดนี้อีกแล้ว โอ้ยผ้านี้ใช้ผ้า โอ้ยโอ้ยฉันจึ้งซีนนี้ เฮ้ยฉันจึ้งซีนนี้ฉันมาเลยอ่ะ ฉันจึ้งกันเอาผ้ามาคลุมหัว ฉันดูว่ามันเป็น abstract มันดูเป็น symbolic อะไรบางอย่างอ่ะเป็นสัญญาอะไรบางอย่างอ่ะเอ้ยฉันมาเลยอ่ะซีนนี้ฉันให้ซีนนี้ฉันให้เหรอ ฉันดูมาตั้งนานฉันให้ซีนนี้ ฉันชอบไม่รู้แหละอันนี้ส่วนตัว ชอบซีนนี้ มีความเป็นขุนเขาขุนเขาจากเพลงจากดนตรีจากเครื่องเป่า พอดูสีลงดูไปดูมาแอบเหมือนแบบธงชาติของชาวเราเหมือนกันเนาะ <laughs> ของ แอล จี บี ที แหมอันนี้ถ้าได้ Bird's Eye View จะเลิศอะ ข้างบนลงมา ดนตรีทำฉันมานะ ฉันว่าดนตรีทำได้ดี มีคนบอกแม่มักทุกชุด มันดีนะฮะ การตัดต่อนี่ต้องดีด้วย คือต้องรู้ให้ลงจังหวะตรงไหนสะบัดผ้าปุ๊บลงจังหวะเป๊ะ พิธีเปิดกีฬาเกย์และกระเทยแห่งชาติเยชี เออ คือ คือหมายถึงว่าไม่ได้หมายความว่าจะดูแคลนว่าโชว์นี้เอ้ยไปเปิดกีฬาไม่ใช่นะครับ แต่ว่าลักษณะของการ movement ของผ้าเนี่ย มันเก๋มันดูเป็นแบบ grand opening กีฬาอะไรอย่างเงี้ย เทคนิคอะ เทคนิคอะ เออ เออ อยากเห็น improvise เยอะๆ ชอบชอบ เออ ชอบอะไรแบบนี้ ชอบ ชอบมาว่ะมา อันนี้มา เออ อันนี้ดูคลี่คลาย เออ เป็น improvise เป็นอะไรอย่างงี้ดี ชุดต่อไปเตรียมเหย่าได้เลย เหย่าแปลว่าอะไรอะอืม ระบำผ้าสวยๆ เก๋ๆ นะคะ ต้องสั่งซื้อผ้าที่ไหน